วัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika Channel ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีคน inbox มาถามยาไว้นะคะว่า มีเทคนิคอะไรหรือเปล่าคะคุณยาในการเปลี่ยนกระถางต้นไม้ ที่เวลาแบบพวกที่มันเป็นต้นไม้เป็นพุ่มอะค่ะ แล้วเวลาเราใส่ดินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ไปเปื้อนใบนะคะ แล้วรดน้ำก็จะยิ่งเปื้อนมันก็จะไม่สวยทำยังไงดี โอ้โหค่ะทุกคนมันเป็นความแบบ เฮ้ย มันเป็นคำถามที่แบบดีมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าแต่ก่อนยาก็เคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งตอนแรกยาก็งงว่า เอ๊ะ แล้วยาจะจัดการปัญหานี้ยังไง แล้วในที่สุดค่ะทุกคน ยาก็ แก้ไขปัญหานี้ได้โดยที่ต้นไม้ของยานะคะ ไม่เคยเปื้อนดินอีกเลยนะคะ เรามาดูนะคะ ยาจะเปลี่ยนกระถางต้นไว้คองโกค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สวยมากๆ วันนี้ยาจะเปลี่ยนโดย ที่จะไม่ให้ใบของเขาเปื้อนโดยดินเด็ดขาดค่ะ ทำยังไงล่ะคะ มาดูกันเลยค่ะ เทคนิคเวลาที่เราเปลี่ยนกระถางเราจะต้องใส่ดินรอบๆนี้ใช่ไหมคะ สมมติว่าถ้าเราใส่ปกติเราก็ต้องค่อยๆใส่ด้านข้างแบบนี้ ซึ่งบางทีใช้เวลานานมากค่ะ ดังนั้น วันนี้ยามาเผยเทคนิคง่ายมากๆเลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราใช้อยู่ตลอดเพียงแค่ว่าเราไม่สนใจ เราแค่นึกไม่ออกแค่นั้นเองค่ะทุกคนนั่นก็คือเราจะใช้กระดาษอะไรก็ได้นะคะ เราจะมาห่อแบบนี้ค่ะ เราจะมาห่อใบนะคะ ทำไมยาถึงต้องใช้วิธีนี้ยานึกถึงตอนที่ยาห่อส่งต้นไม้ค่ะทุกคนยาต้องการให้ต้นไม้เนี่ยนะคะเขาอยู่ในกรอบของเขาและที่สำคัญมันจะทำให้ใบของเขาเนี่ยนะคะ ไม่เกิดปัญหาอะไรเลยค่ะ และยาก็จะให้มันขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วยาก็ หุ้มไว้แบบนี้นะคะ พอหุ้มเสร็จนะคะ ยาก็ใช้นี่ค่ะ ไม้หนีบหนีบไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วยาก็ใส่ดินไปเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะยาก็เลยไม่ต้องกังวลอีกเลยค่ะ ว่ามันจะไปเปื้อนใบนะคะ เห็นไหมคะ ยาใส่แล้วนะคะ เสร็จแล้วยาก็รดน้ำ เสร็จแล้วยาก็รดน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ยารดน้ำเรียบร้อย ยาก็ปล่อยกระดาษนี้ออก เห็นไหมคะ ยาก็วางไว้ ใบก็ไม่ติดดินหรือวัสดุปลูกอีกเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเทคนิคนี้ง่ายมากๆ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ หากใครเจอปัญหาในลักษณะการเปลี่ยนกระถางแล้วใบเขาใหญ่ๆ ก็ใช้วิธีของยาเลยค่ะ บอกเลยแค่ใช้กระดาษนะคะ และตัวหนีบแค่หนึ่งอัน แค่นี้ก็ใช้ได้ผลแล้วล่ะค่ะ โอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนี้ และที่สำคัญใบขาวๆ ใบต้นไม้สวยๆของเราก็ไม่เปื้อนวัสดุปลูก และเวลาเรารดน้ำเขาก็จะไม่เป็นเหมือนเป็นโคลนไปติดใบ เห็นไหมล่ะคะ โอ้ เทคนิคนี้ต้องลองดูกันแล้วล่ะค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ หวังว่าเทคนิคนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ